กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนะวันนี้เราก็ ทำการ นะฮะ ลงนะครับผม แผ่นขนานครับผม อ่าผมก็ จะทำการตัดก่อนนะฮะผมตัดเรียบร้อยนะครับผมนะ ตัดแล้วเราก็ ผมตัดก่อนนะ บางท่านบางคนไม่ตัดนะแต่ผมก็จะตัดแล้วผมก็ เอาปลั๊ก นะ ทานิดๆครับผม ทาเพื่อให้การบัดกรี ดีขึ้นครับผมนะ ผมตัดก่อนครับผมบัดกรีแล้วให้มันยึดไว้แล้วก็ ทำการ นะ ทำการตัดครับผม นะฮะ ตัดแล้วก็ ทำการบัดกรีครับผมนะ เดี๋ยวไว้นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวไว้ให้มัน พอให้เราบัดกรีได้สบายๆครับนะ ผมว่ามันก็ ดูดีนะ น่า ทำให้กลมๆนะฮะไม่รู้ว่ามัน ท่านบางคนก็ บัดกรีก่อนนะ แต่งทีหลังก็ได้เหมือนกันครับผม นะ สวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเลยครับผมนะ ไม่อยากทำให้คลิปยาวครับผมนะ นี่ น่าผมว่ามันก็ กลมๆดีนะ ตัดแล้ว นะ มากน้อยเพียงใดเราก็ น่ากลมๆดีนะผมว่านะ ถ้าบางคนอาจจะบัดกรีแล้วก็ค่อยตัดก็ได้ ผมว่ามัน ตัดแล้วมันกลมๆดีนะผมว่านะฮะ อ่า เมื่อกี้ลงแผ่นขนานแล้วก็ ทำการลองบอร์ดฮะต่อไปลองบอร์ดแล้วก็ ทำการ ติดตั้งบอร์ดลง ที่ซิงค์นะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับผมทำจนให้เสร็จนะฮะบัดกรีนะฮะ อ่าบัดกรีเสร็จแล้วครับผม อ่าก็แต่ง ตัดอีก ตัดให้มัน ดูดีนะครับผม กีเสร็จแล้วครับผม กีเสร็จแล้วก็ อย่าลืมวัดนะ อ่าอย่าลืมวัดนะครับผมอ่า สัญญาณปี๊ดปี๊ดปี๊ดนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเค ขาสี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดขาไฟถึงกันละ ขาบี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะอ่าแล้วก็ วัดให้มัน ถึงกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะ เช็คไปเรื่อยๆครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เราก็เช็คไปนะครับเผื่อมันไม่ไม่ถึงกันนะครับผมเนี่ย อย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฝั่งนี้โอเคครับผม ถึงกันหมดนะ นะผมลืมว่า อย่าลืมว่า มันลงซิงค์ไหมฮะนะ ลงซิงค์ไหม ให้ลงนะ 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 ต้องเช็คด้วยฮะ เผื่อไฟลงซิงค์นะ ฝั่งนี้ก็ เช่นเคยนะผม เช็คสัญญาณว่า มันมา ถึงกันหมดไหมฮะเนี่ยขาแรกฮะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะถึงกันนะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะถึงกัน แปด เก้านี่ไฟนะสิบ เอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่นะไฟนะไฟต้องถึงกันหมดนะผม นะ บี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ บีต้องถึงกันหมดนะผม สี่ ห้า หก เจ็ด ขาไฟต้องถึงกันหมดนะครับผม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะเรียงกันหมดครับผมอ่า ต่อไปก็ ทำการ เจาะรูแล้วก็เอาไดมาวางครับผม นะฮะ อย่าลืมนะฮะเจาะรูครับผมนะ เจาะรูใส่ไดนะครับผมนี่นี่ หลังจากที่เราวัดหรือเราจะเจาะก่อนก็ได้ครับผมนะ ทดสอบดูว่า นะบอร์ดไดผมจะวาง ลักษณะนี้นะครับ นะบอร์ดไดผมก็จะวางลักษณะนี้ครับผม นะบอร์ดไดผมก็จะวางลักษณะนี้นะ นะ ต่อไปแล้วก็ ทำการทดสอบบอร์ดไดก่อนนะ มันจะบี้หรือมันไม่บี้นะเดี๋ยวมันจะ เกิดปัญหานะครับผม นะทดสอบก่อนนะบอร์ดไดนะฮะ ทดสอบเสียงก่อนครับมัน มีการช็อตไหมมีการเสียงบี้เสียง แหบไหมนะครับผมเดี๋ยวผมติดตั้งก่อนครับ นะครับต่อไปก็ ทำการมิเตอร์นะฮะ มิเตอร์ เกียบ ขั้วบวกลำโพงนะบวก เทียบกาวกาวผม ดึงออกมาข้างนอกแล้ว วัดเกียร์มาข้างนอกแล้ว บีบตรงนี้เลย เจ๊ะนะฮะนะฮะ แล้วก็ เอาสายไฟนะฮะที่เราทำไว้นะ บวก ดูว่าบวกกันตรงไหนฮะบวก นะฮะ ใส่บวกเลยนะครับผมนี่นี่ นะบวกฝั่งโน้นลบนะฮะ บวก ฝั่งโน้นลบนะฮะบวก ที่เราทำไว้นะฮะอ่า ไฟ เก้า นะฮะเก้าฮะ กลางบอร์ด เนี่ย มันก็จะสะดวกสบายนิดนึงครับพัน น่ะเห็นไหม พันนะ แล้วเราก็หนีบนะ ทีหลังเราก็ หนีบครับผม เช็คดูว่าผมว่ามัน ไฟมันมา ทำให้บอร์ดเสียหรือเปล่าครับแค่นั้นนะ บิดมา ห้าสิบมันต้องศูนย์โวลต์นะเราบิดห้าสิบมันก็ไม่เป็นไรหรอก ศูนย์โวลต์นะอ่า ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วลงครับผม กระดิกแล้ววงถ้ากระดิกแล้วค้างเนี่ยพังนะ เสียได้เสีย นะฮะขึ้นลงนะใช่ไหมฮะ ขึ้นแล้วลงแล้วก็ บิดเข้าไป ย่าน เอ ซี สีแดงเหมือนเดิมครับผม เอ ซี สีแดงครับผมอ่า มันก็สเต็ปเดิมครับผมทุกอย่างครับผมมันทำ เหมือนเดิมครับผม เราต้องทำเหมือนเดิมครับผมในการทดสอบบอร์ดไดครับผม นะนะ ก็เนี่ยฮะบวกนะโอเคแล้วนะนะ นะ นะฝั่ง ฝั่งนี้โอเคนะฝั่งบวกนะผม อีกนะ นะ แล้วก็ เปลี่ยนทางครับผม เอาไป ฝั่งลบนะ ลองลบดูครับเสียบปลั๊กดู ถอดปลั๊กก่อนนะครับผม เพื่อความปลอดภัยครับผม นะ นะ นะมันโอเคแล้วนะผมเนี่ย นะ พร้อมใช้งานแล้วครับผม แล้วต่อไปแล้วก็ทำการลองลองดูเสียงครับผม นะมันจะ ดังบีไหมเหี่ยไหม นะ มันจะดังบีฮะ นะ ก็กระดิกโอเคใช้ได้นะครับผมฝั่งลบครับผมโอ้ อ่า กระดิกแล้วฝั่งแล้ว เดี๋ยวผมจะติดตั้งลำโพงครับผม ติดตั้งลำโพงแป๊บนึงครับผม นะฮะบวก เสียบลำโพงบวกครับผม เสียบลำโพงฝั่งลบครับผม นะ ไฟเราก็ไว้ที่เดิมครับกาวอุปกรณ์ที่ไปที่เดิมครับก็ เสียบ นะสัญญาณเสียงนะนี่นี่นี่ หนีบเลยครับผมเกี่ยวมาแล้วครับผม ไปแล้วก็ ทำการเทสเสียงครับผมเทสเสียงครับผมดูว่ามันจะ มันแหบไหมนะ อ่า สี่พัน นะฮะ ดูครับผม ไม่ลุกไฟไม่ลุกครับผม น่าดังแล้วนะครับผม โอ้เสียงดีครับผมดุดันครับไม่แหบครับผม นี่ผมก็ ทำให้ ท่านผู้ชมแบบ เรามือใหม่จริงๆครับผมแต่เราชอบเราอยากประกอบครับผมต้องใจเย็นอย่างนี้ครับผมทำเรื่อยๆครับดู นะ ถ้าเพลงแดนไม่แหบไม่บี้นะเพลงอื่นก็ไม่บี้ครับเพราะเพลงแดนมันเป็นเพลงที่ ดุดันครับผม นะ เป็นเพลงที่ดุดันครับผม ไดของเราถ้าทนได้ก็โอเคครับแล้วก็ มันไม่มีลิขสิทธิ์เขาที่เขาจะจับเราเท่าไหร่ครับ อย่าลืมเช็คด้วยครับไดร์ของเรานะมัน มันไม่บี้ไม่แอบครับผม แต่มันจะยาวครับคลิปมันจะยาวครับผม นะทดสอบเสร็จแล้วก็คงจะขอจบคลิปนี้ไปก่อนครับผม เป็น อี พี ที่สองครับผมในการประกอบโมดูล นะ สี่พันห้าร้อย เทอร์โบบิด สี่พันห้าร้อย เทอร์โบนะ เพราะ มันยาวครับผมดูแล้วมัน สิบเจ็ดสิบแปด นาทีแล้วครับผม ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในการทดสอบ บอร์ดไดประกอบโมดูลบริด สี่พันห้าร้อย เทอร์โบนะครับผม ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ